อร่อยไหมครับ ส้มตำ
อะไร
อร่อยไหมครับ
แซ่บ
แซ่บแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บกินกับหยัง
เอ่อขนมจีนเอ้ยไม่ใช่ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวครับ
แซ่บบ่จำน้ำเลยนะ โอ้ยฝรั่งจำน้ำอ่ำ โอ้ยแซ่บเนาะ เกิดเป็นลูกเล่าวก็ยังสีเนาะลูกเอ้ย
Grapefruit berry. Try. Try.
ฟิน อันนี้ลูกไม่ซื้อมาจากร้านไหน
ป้าแดง
ร้านป้าแดง
อะไรพี่
หน้าศรีธัญญาใช่ไหมลูก อืม ให้กี่ให้กี่ดาว
ห้า
ให้ห้าดาว ไม่ให้สิบเหรอ
เต็มห้า
เต็มห้าอ๋อ เต็มห้า โอ้ยฟินหลายเนาะ อันนี้ อันนี้อะไรพี่ไคน์หมูอะไร
หมูทอดตะไคร้
หมูทอดตะไคร้ อันนั้นตำบักหุ่งจำเด้อครับจำจำ โอ้โห ลูกข่อย เหล้าเต็มขัน โอเคนะ แค่นี้นะ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าดูใหม่นะครับ แสบหลาย ฟินหลาย